สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ สมัยจะพูดถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ นั่นก็คือปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญหรือพระจันทร์เต็มดวงนั่นเองค่ะ ในครั้งนี้นะคะ ดาวพระจันทร์ได้โคจรมาที่ราศีกรกฎ มายังบ้านเรือนของดาวพระจันทร์เองนะคะ และได้เป็นเกษตราธิบดีด้วย ดาวพระจันทร์มีความเข้มแข็งมีกำลังมากเช่นนี้จะส่งผลอย่างไรต่อแต่ละลัคนาราศีบ้าง เราไปรับชมกันได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ว่าในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญหรือพระจันทร์เต็มดวงในครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะ สมัยต้องขออธิบายก่อนว่าดาวพระจันทร์นั้นเป็นดาวที่ส่งอิทธิพลต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืช คนหรือสัตว์ก็ตามแต่นะ รวมถึงจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของน้ำด้วยนะคะ เรียกได้ว่าดาวพระจันทร์นั้นมีความสำคัญไม่แพ้ดวงดาวอื่นๆเลยก็ว่าได้ค่ะ และในช่วงนี้นะคะ วันที่ สิบแปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพระจันทร์จะโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีมาอยู่ที่ราศีกรกฎ มาอยู่ที่บ้านเรือนของดาวพระจันทร์เองนะคะ ทำให้ดาวพระจันทร์นั้นมีความเข้มแข็ง มีพลัง มีกำลังเพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีมีนอย่างแน่นอนค่ะ ในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญในครั้งนี้นะคะ ถ้าชาวลัคนาราศีมีนได้ทำงานข้องเกี่ยวกับผู้คนจำนวนมาก ได้มีการปฏิสัมพันธ์ ได้มีการพูดคุยกันเจรจาการติดต่อนะ ไม่ว่าจะเป็นกับเพศตรงข้าม กับคนรักคู่รักคู่ค้าคู่สัญญา คู่ partner กับลูกค้าก็ตามแต่กับเพื่อนร่วมงาน หรือกับบริวารพนักงานของคุณนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีเกณฑ์ที่คนรอบข้างตัวคุณที่เกี่ยวกับเรื่องการงานนะ เขาจะให้การสนับสนุนผลักดันตัวคุณเป็นอย่างดีค่ะ แจกจ่ายงานได้ดีใช้งานลูกน้องไปลูกน้องก็ทำงานให้ดีนะคะ เจอลูกค้าก็เจอลูกค้าที่ดีไม่เรื่องมาก มีการดีลงานกันอย่างต่อเนื่อง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีเกณฑ์ผลักดันให้ตัวคุณเกิดลาภผลที่ดีในเรื่องของการงาน รวมถึงชาวลัคนาราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากสัตว์เลี้ยงเช่นเดียวกันค่ะในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญนะคะ จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมีนนั้น มีคนมาขอความช่วยเหลือจากตัวคุณ คุณยื่นมือไปช่วยเหลือคนรอบข้างค่ะ มันเหมือนมีกิจกรรมหรือว่ามีธุระปะปังบางอย่างนะ ที่จะมีผู้คนมาขอความช่วยเหลือจากคุณ อาจจะมีคนมายืมเงินคุณก็เป็นไปได้นะ ตรงนี้คุณก็ต้องพิจารณาเอาเองนะว่าเหมาะสมที่จะให้ยืมหรือเปล่านะคะ หรืออาจจะมีคนมาขอคำปรึกษาจากคุณก็ได้ ปรึกษาเนี่ยปรึกษาทั้งด้านการงาน การเงิน ปรึกษาทั้งเรื่องส่วนตัวอะไรก็ตามแต่นะคะ มันจะมีคนเข้ามาหาคุณในในในแง่นี้ค่ะ ในด้านของการขอความช่วยเหลือนะคะ หรืออาจจะมีญาติมีลูกหลานของคุณที่กำลังเกิดปัญหาอยู่ พอคุณเห็นเกิดความสงสารเกิดความเห็นใจ คุณก็ยื่นมือเข้าไปช่วย แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เรียกได้ว่าชาวลัคนาราศีมีนจะต้องมีเรื่องให้คิดเกี่ยวกับคนรอบข้าง อาจจะเป็นบุตรหลานของคุณเอง อาจจะเป็นสามีภรรยาของคุณ อาจจะเป็นพ่อแม่ของคุณที่มาขอความช่วยเหลือจากคุณ หรืออาจจะเป็นเพื่อนก็ได้ เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งชาวลัคนาราศีมีนก็มีเกณฑ์ให้ความช่วยเหลือไปด้วยนะ อาจจะเป็นรูปแบบที่เต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ได้นะคะ มันเกิดการช่วยเหลือเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนจะต้องระมัดระวังในช่วงนี้นั่นก็คือ อาจจะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่คุณตัดสินใจผิดพลาด หรือมีบางเหตุการณ์ที่คุณเข้าใจผิดนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังการมีปากเสียง ต้องหลีกเลี่ยงการปะทะ ระวังระวังเรื่องอารมณ์เปลี่ยนแปลง อารมณ์แปรปรวนง่าย เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะ ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมีนท่านใด ที่รู้สึกว่าอึดอัดใจเนี่ยอยากจะให้คุณปฏิบัติธรรมฟังธรรมะสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะคะ มันจะช่วยปรับให้จิตใจคุณดีขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของการงานนะ ชาวลัคนาราศีมีน การงานของคุณมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นมากกว่าหนึ่งช่องทางค่ะ ท่านใดที่มีงานหลักงานประจำทำอยู่แล้ว มีเกณฑ์ที่จะเกิดช่องทางรายได้เพิ่ม เกิดช่องทางรายได้เสริม ซึ่งอาจจะเป็นเอ่อจ็อบเล็กจ็อบน้อยจ็อบใหญ่ก็ตามแต่นะ มันจะมีมากกว่าหนึ่งช่องทางอย่างแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีมีนค่ะ และอีกประการหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะออกจากงานประจำเพื่อมาเป็นนายตัวเอง บางคนอาจจะมีจ็อบเสริมเพื่อที่จะทำควบคู่ไปกับงานประจำแบบนี้ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ มันจะมีมุมที่ดี คุณจะเกิดไอเดียแปลกใหม่ งานอะไรที่คนอื่นเขาไม่ทำกัน ชาวมีนได้ลองมาจับลองมาทำแล้วมันเกิดเฮงเกิดปังขึ้นมาได้เช่นเดียวกันค่ะ และในช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายเงินมากขึ้นนะคะ บางคนใช้จ่ายไปกับเรื่องของงาน ใช้จ่ายไปกับเรื่องของบ้านหรือคนในครอบครัว หรือจ่ายไปกับคนรักคู่รักก็ได้เช่นเดียวกันนะ ในเรื่องของงานมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ใช้เงินลงทุนต่อยอดค่ะ หรืออาจจะจ่ายไปกับบริวารพนักงานสำนักงานของคุณ อาจจะมีการตกแต่งสำนักงานตกแต่งออฟฟิศหรืออาจจะเป็นลักษณะของการซ่อมแซมก็ได้นะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายภายในบ้านเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นลักษณะของการต่อเติมบ้าน การซื้อข้าวของเครื่องใช้เข้ามาในบ้าน และมีการใช้จ่ายเงินไปกับคนในครอบครัว อาจจะจ่ายไปกับลูก ธุระปะปังของลูก ธุระปะปังของสามี หรือธุระส่วนตัวของภรรยาก็ตามแต่นะ มันจะมีเกณฑ์ที่จะเกิดค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว เยอะขึ้นนั่นเองค่ะ ในเรื่องของอารมณ์ขอเสริมให้สักนิดนึงนะคะ มันจะมีเหตุการณ์ที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นใจร้อนมากยิ่งขึ้น เหมือนเป็นเหตุการณ์ที่คุณต้องรีบคิดรีบทำรีบตัดสินใจ เลยอาจจะส่งผลทำให้เกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาด และอาจจะมีความขัดแย้งมีปากเสียงตามมานะคะ ตรงนี้ต้องเพิ่มความระมัดระวังและรอบคอบ ให้ช้าลงหน่อยสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะ ใครที่ทำงานประจำเป็นพนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศ ข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจต่างๆ มีเกณฑ์ที่จะถูกเพ่งเล็ง มีเกณฑ์ที่จะถูกจับผิด หรืออาจจะเป็นลักษณะของการผิดใจกับคนที่อาวุโสกว่าค่ะ ต้องระมัดระวังการมีปากเสียงกับคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่มีอายุมากกว่าคุณ คนที่เป็นหัวหน้างานคุณ อันนี้ต้องรอบคอบให้มากเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามในทางการงานและการเงินนั้น จะไม่มองว่ายังมีมุมที่ดีต่อชาวลัคนาราศีมีนอยู่ค่ะ ในช่วงเดือนมกราคม ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์อาจจะเป็นช่วงที่คุณเหนื่อยหน่อย หลังจากเมษายนเป็นต้นไปดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนจะมีความเข้มแข็งอย่างมาก เพราะฉะนั้นองค์ประกอบต่างๆรอบตัวคุณตอนนี้ อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่เข้าที่เข้าทางนะคะ ขอให้อดทนและขอให้ปรับแก้กันไปทีละจุดทีละขั้นค่ะ เรื่องความรักความสัมพันธ์มีเกณฑ์ที่คุณจะเนื้อหอมมากยิ่งขึ้นค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้คนเพศหญิงเข้ามาเกื้อหนุนสนับสนุนบางคนนะคะ สมมุติว่าคุณเป็นเพศชายแล้วคุณต้องการจะไปจีบใครสักคนนึงคุณอาจจะให้เพื่อนผู้หญิงเข้ามาช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะมีลักษณะของการได้รับการช่วยเหลือจากคนเพศหญิงในการที่คุณจะสานสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งหรือคุณอาจจะมีแฟนมีคนรักอยู่แล้วแล้วทะเลาะกัน อาจจะหาเพื่อนผู้หญิงมาช่วยเป็นกาวใจมาช่วยเป็นตัวช่วยเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว มีเกณฑ์ที่จะได้วางแผนกันเรื่องของบุตรของลูก วางแผนครอบครัว วางแผนซื้อบ้านซื้อรถ ซื้อหลักทรัพย์เพิ่มความมั่นคงให้กับชีวิตคู่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมีนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ